สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกันกับเจ๊อีกแล้วนะคะ กับช่องคุณมาเจ๊ภาดูนะคะ วันนี้เจ๊จะพามาดูนะคะ ที่สวยๆนะคะมาดูที่จังหวัดชัยนาทนะคะ ที่ติดถนนสายเอเชียนะคะ ขาขึ้นเชียงใหม่นะคะ อยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ที่ดินสวยนะคะ เนื้อที่ สามสิบแปด ไร่ สามงาน แปดสิบ ตารางวานะคะ ที่ดินด้านหน้านะคะ ติดถนนนะคะสามสิบสอง เมตรนะคะ ด้านหลังลึกประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ถึงด้านข้างนะคะ ด้านขวาประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่าเมตรนะคะ ด้านหลังก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ โดยประมาณนะคะ ก็เดินทางจากกรุงเทพนะคะ มาถึงแปลงที่นะคะ ใช้เวลานะคะ ใช้เวลา วิ่งประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็
这次我真的睡着了。
จากหน้าแปลงเนี้ยไปจังหวัดนครสวรรค์ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ที่ดินนะคะด้านข้างนะคะ ก็ถมแล้วนะคะ สิบ กว่าไร่นะคะ เป็นที่ดินของคนอื่นนะคะ ที่มีโครงการนะคะ ทำเป็นที่จอดรถ สิบ ล้อรถพ่วงนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่ดินสวยนะคะ เหมาะสำหรับ ซื้อไว้ทำกำไรหรือว่า อาจจะถมไว้ทำสถานีชาร์จไฟฟ้านะคะ ในอนาคตได้เลยนะคะ ท่านผู้ชม ขายเพียงไร่ละ แปดแสน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้ถูกใจเข้ามาดูยังคุยกันได้อีกนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ที่ดินติดถนนสายเอเชียนะคะ จับจองไว้เลยนะคะ ตอนนี้เศรษฐกิจดีขึ้นนี่ ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ติดต่อนะคะ ติดต่อโทรมาหาเจ๊ได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ